ตอนนี้ค่ะอยู่ที่จังหวัดซุนบิบายนะคะ ตอนนี้ผู้คนกำลังพากันเอากระดานสีนะคะ ใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ ดูนะคะการทำการเล่นค่ะ การเล่นสนุกสนานวัน Nationaldag นะคะ ผู้คนกำลังพากันเล่นนะคะ ดูนะคะ การสลับสีของแต่ละสี มีสีแดง สีแดงกับสีส้มนะคะ สีแดงหรือสีเหลืองนะคะกำลังผสมใส่อยู่ตรงนี้กำลังลงเล่นอยู่นะคะ ดูนะคะ ว่าใครจะเป็นคนชนะ และผลออกมาจะเป็นยังไง และอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่ตรงนู้นค่ะกลุ่มวัยรุ่นก็พากันเล่นเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นจะเป็นการเล่นเขาเรียกว่าต่อไม้นะคะ ต่อไม้ให้มันขึ้นสูงๆค่ะ แล้วใครจะชนะ แล้วใครจะทำให้มันไม้มันตกหรือเปล่า เรามาดูนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นวัน Nationaldag ค่ะเป็นวันธงชาติของประเทศสวีเดนค่ะ การหลากเล่นนะคะ มีหลากหลายอย่างให้เล่นนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่จังหวัดซุนเบบานนะคะ การเล่นอย่างสนุกสนานเลยค่ะกำลังเล่นไอ้คนชอบกล้องมาก็มีแต่ถ่ายแต่รูปอย่างเดียวแหละค่ะ วันนี้ค่ะ วันสนุกสนานนะคะ วันนี้ค่ะ มาดูนะคะการละเล่นของแต่ละคนค่ะ สนุกสนานใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดซุนเบบายนะคะ ใจกลางของจังหวัดซุนเบบายนะคะบรรยากาศค่ะ ตอนเย็นๆผู้คนพากันเล่นค่ะ ตอนนี้เพิ่นพากันเลิกเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ คนถ่ายกล้องก็ถ่ายแต่กล้องนะคะ คนชอบกล้องนะคะ มาดูความสนุกสนานของจังหวัดซุนเบบายนะคะ รถลาก็วิ่งไปมาตามปกติการจราจรนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ การคมนาคมก็สะดวกสบาย ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะกลุ่มวัยรุ่นก็พากันเล่นอย่างสนุกสนานนะคะ กลุ่มวัยรุ่นก็พากันต่อนะคะ ต่อไม้ไปขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะ ดูที่ตรงไหนมันจะตกลงมากอดกันว่างั้นนะคะ ดูการละเล่นของกลุ่มวัยรุ่นอย่างสนุกสนานอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ บรรยากาศค่ะ Nationaldag นะคะ ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เย็นสบายๆนะคะ อุณหภูมิไม่มากไม่น้อยค่ะ ติดบวก 19 องศาอากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์การละเล่นของเด็กๆ ก็สนุกสนานดูนะคะ ดูความสนุกสนานของ เด็กวัยรุ่นกำลังพากันเล่นนะคะ เป็นการสร้างความสามัคคีนะคะ เชื่อมโยงความสามัคคีซึ่งกันและกัน การละเล่นแบบนี้นะคะ การทำให้เกิดความสามัคคี การสลับไม้ขึ้นเป็นวางเรียงกันนี่นะคะ ต้องใช้ความอดทนนะคะ เกิดไม่มีสมาธินะคะ ท่อนไม้ก็จะหล่นลงมาค่ะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าความไม่มีสมาธิความสมดุลมันจะไม่สม่ำเสมอกันค่ะ ตอนนี้ค่ะดูค่ะ เด็กวัยรุ่นกำลังพูดกันอย่างสนุกสนานกำลังต่อขึ้นไป มีคนไปยืนด้วยนะคะ ยืนเทียบว่าความสูงเนี่ยมันจะสูงขนาดไหนกับแท่นไม้ที่ต่อขึ้นไป ดูนะคะ ดูการละเล่นของเด็กนะคะดีอกดีใจเลยนะคะ ดูสิคะจะสามารถเพิ่มเติมขึ้นไปสูงได้ขนาดไหนความสูงนะคะ ด้านความสูงนะคะ ดูนะคะ จะขึ้นไปได้ขนาดไหนแล้วจะตกลงมาหรือเปล่านะคะ มันต้องเปรียบเทียบระดับความสูงของคนที่จะยืนค่ะ ยืนเอาท่อนไม้ไปต่อนะคะ ดูสิเพื่อนๆก็ยื่นท่อนไม้ให้นะคะ ตอนนี้ค่ะไอ้คนที่จะต่อก็ยืนขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นการสนุกสนานอีกแบบนะคะ ตอนนี้ค่ะ ดูนะคะ ดูความสวยงามของเด็กนะคะ ต่อขึ้นไปสูงแล้วนะคะ ใช้ความสามารถมากนะคะในการต่อท่อนไม้สีเขียวนะคะเนี่ยเป็นแท่นสีเขียวๆอ่ะยืนบนท่อนตอนนี้ตกลงมาแล้วนี่หมดสมาธิเขาเรียกว่าหมดสมาธิในการต่อ จากที่ต่อขึ้นไปสูงแล้วก็หล่นลงมาค่ะเป็นความสนุกสนานอีกแบบนะคะของเด็กๆนะคะความอดทนที่พากันอุตส่าห์เชื่อมความสามัคคีซึ่งกันและกันนะคะเป็นการก่อให้เกิดความสามัคคีระหว่างกลุ่มก้อนที่มาด้วยกันมี4 คนใช่ไหมคะต้อง พากันสามัคคีกันช่วยกันต่อขึ้นไปแต่ตอนนี้พอต่อขึ้นไปสูงสูงนิดหน่อยมันก็หล่นลงมาสิคะเพราะมันเกิดการ balance กันค่ะมันไม่สมดุลกันมันก็เลยตกลงมาค่ะตอนนี้จะเริ่มก่อใหม่แล้วนะคะดูความสนุกสนานอีกแบบนะคะเป็นการเชื่อมความสามัคคีซึ่งกันและกันค่ะ ผูกพันจิตใจซึ่งกันและกันช่วยกันทำช่วยกันต่อนะคะเพื่อให้เกิดขึ้นมาด้านความสูงว่าระดับความสูงของท่อนไม้เด็กๆจะพากันต่อขึ้นมาได้ยังไงนะคะดูการต่อท่อนไม้นะคะ เป็นการใช้ทักษะในการต่อว่าเราจะตั้งยังไงไม้มันถึงจะสมดุลกันไม้มันถึงจะไม่ตกลงมานะคะมันเป็นท่อนไม้เล็กๆค่ะเป็นการต่อนะคะเห็นไหมคะดูความสมดุลในการต่อนะคะอยู่ที่ใจกลางของจังหวัดซุนบายประเทศสวีเดนนะคะตอนนี้ความสนุกสนานของการจัดอยู่กับงานเทศกาลวัน nationaldag วันธงชาติของประเทศสวีเดนนะคะอยู่ใจกลางนะคะของจังหวัดซุนบายนะคะดูผู้คนก็พากันเดินไปเดินมานะคะตอนนี้ค่ะอากาศก็เย็นสบายๆนะคะพระอาทิตย์ก็ยังอยู่บนท้องฟ้าเลยนะคะเป็นความสวยงามอีกแบบนะคะของจังหวัดซุนบายนะคะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะดูนะคะดูความสวยงามอีกแบบเพื่อนก็ยังต่ออยู่นะคะยังไม่หยุดนะคะในการที่จะต่อขึ้นมานะคะต่อไอ้ท่อนไม้ที่เป็นท่อนนะคะความสวยงามอีกแบบนะคะพามาชมความสวยงามอีกแบบอยู่ที่จังหวัดซุนบายในประเทศสวีเดนนะคะอากาศเย็นๆเอาความสวยงามของความสามัคคีด้านความผูกพันด้านความแล้วก็ด้านทักษะแล้วก็ด้านทางมันสมองด้วยนะคะด้านความคิดว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะไม่ให้ไม้ที่เป็นท่อนที่เขากำลังต่ออยู่ตรงนี้